อีกสักเด้งได้ไหมครับพี่อีกสักเด้งได้ไหมฮะ โอ้โหนี่ฮะ สุดยอดมาก connection นี้ เป็น assist ของพี่ก้องนะครับ ไซด์ก้อย
ตอนนี้ในสนามเล่นกันต่อครับอีสานยูไนเต็ดเปิดยาวมาซ้ายพี่ก้องความเร็วน่ากลัวครับตัวนี้พี่ก้องในเขตโทษพี่ก้องใส่ก้อยจ้าจอเรียบร้อย
มาแล้ว ติด โอ้โหเรียบร้อย
เข้มหัสวี
ลงมาก็เอาประตูเลยฮะนี
ม้วนม้วนเด้เด้งโชว์อีกสักเด้งได้ไหมครับพี่อีกสักเด้งได้ไหมฮะโอ้โหนี่ฮะ
่ เจ โอ้
สุดยอดมาก connection นี้
ใช่ฮะ
เป็น assist ของพี่ก้องนะครับ
ครับ
ไซก้อย เนี่ยความเร็วเขาน่ากลัวมากครับ
ใช่ใช่ฮะ
ปาดไซก้อยไปแล้วเข้าหัวตีเข่าเนี่ยลูกเนี้ย
โอ้โห อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้โหแล้ว ต้องชมพี่ก้องนะความเร็วนี้ปั่นป่วนเกมรับได้อย่างโอ้โหน่าเวียนหัวเลยฮะตอนนี้
สองประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวยัง replay จังหวะ ลงปุ๊บเอาเรื่องปั๊บเลยนะ
ลงปุ๊บยิงปั๊บลงปั๊บ
ยิงปุ๊บอะไรล่ะ
ลงปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ยิงมาแล้วปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
แม่
แล้ว นี่ฮะลุยกันต่อครับบอลยาวจากแดนหลัง